สอนทำถุงมือ Cloud หรือถุงมือเมฆแบบ Mastery พร้อมรีวิว ซึ่งวิธีการได้ถุงมือ Cloud นะครับ ต้องมีทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน slab ก่อนนะครับ slab สามารถฟาร์มได้จากการตบนะครับ ถุงมือ Cloud จะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการทำถุงมือ Cloud แบบ Mastery คร่าวๆก่อนนะครับ ภารกิจที่หนึ่งนะครับ ก็คือทุกคนอ่ะต้องอยู่บนเมฆนะครับ ที่สูงๆนะ แล้วก็กระโดดลงมาจากเมฆนะครับ ให้มาตบผู้เล่นนะ ภารกิจที่สองให้อยู่บนก้อนเมฆสองร้อยนาทีนะครับ หรือประมาณสามชั่วโมงนะ quest ที่สามนะครับ ให้เดินทางไปทั้งหมด สองแสนป๊อตนะครับ โดยอยู่บนก้อนเมฆนะ แล้ว quest สุดท้ายนะครับ ให้เอาเมฆไปรับคนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับ วิธีการทำ quest ที่หนึ่งนะครับ ให้เราขับเมฆไปหาผู้เล่นคนไหนก็ได้นะ แล้วเราต้องไปตบเขานะครับ ให้กระโดดลงไปตบแบบในคลิปนะครับ ทำแบบนี้ให้ครบห้าสิบครั้งนะครับ ก็จะเสร็จภารกิจที่หนึ่งนะ ภารกิจที่สองต้องให้อยู่บนเมฆแบบนี้จำนวนสองร้อยนาทีหรือสามชั่วโมงนะครับ ส่วนภารกิจที่สามให้เดินทางไปจำนวน สองแสนป๊อตนะครับ โดยใช้ก้อนเมฆนะครับ ภารกิจที่สี่คือให้เราขับเมฆไปรับคนอื่นนะครับ ขับไปรับแบบในคลิปเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยคนนะครับ ห้ามซ้ำนะครับ รีวิวถุงมือ Cloud แบบ Mastery ซึ่งตัวถุงมือนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนเมฆจะเป็นสีดำนะครับ และเวลาเสกจะมีฟ้าผ่าที่เมฆนะ ความสามารถก็คือสามารถบินได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถขับได้เร็วขึ้นด้วย แล้วมันต้องมี skill เพิ่มมาหนึ่ง skill นะครับ ก็คือ skill R นะ ซึ่งถ้าเรากด R นะครับ มันจะเป็นการไล่ผู้เล่นออกจากที่นั่นนะครับ ซึ่งมันนั้นก็ยังสามารถนั่นได้เพิ่มจากสองที่มาเป็นสามที่นะครับผู้เล่นเขาไม่ยอมมานั่นนะครับ แต่มันสามารถนั่นได้สามที่นะ ไปทดลองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับมีคนที่ดูคลิปแต่ยังไม่ได้ติดตาม เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ